สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามทางช่อง YouTube นภาพรทอมือไหมสุรินทร์ค่ะ วันนี้อ้วนมีงานมานำเสนอพี่ๆนะคะ เป็นงานเอ่อผ้าไหมเปลือกค่ะ ตัดเสื้อสำหรับตัดชุดตัดเสื้อนะคะ พี่ๆคะเป็นงานไหมเปลือก ไหมเปลือกคือไหมแรกในการสาวมือนะคะ พี่ๆคะท้องผ้าของไหมเปลือกเขาจะมีเป็นปมๆขี้ไหมนะคะ พี่ๆคะเดี๋ยวเรามาชมกันเป็นผืนแรกกันนะคะ ค่ะพี่ๆคะผืนแรกนะคะ จะเป็นสีเขียวค่ะพี่ๆค่ะสีเขียวเขียวสวยงามเขียวสดใสค่ะ ท้องผ้าของไหมเปลือกนะคะ พี่ๆเขาเขาจะมีเป็นปมปมไหมเล็กน้อยค่ะพี่ๆคะขนาดผ้าหนึ่งคูณสองเมตรค่ะ อยู่ที่เก้าร้อยเก้าสิบบาทจัดส่งฟรีค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดสนใจผืนนี้ก็แจ้งรับสีเขียวได้เลยนะคะ ค่ะพี่ๆคะผืนที่สองจะเป็นสีเทาค่ะ เทาคลาสสิกสวยงามมาก ขนาดผ้าหนึ่งคูณสองเมตรค่ะ อยู่ที่เก้าร้อยเก้าสิบบาทจัดส่งฟรีค่ะ พี่ๆท่านใดสนใจผืนนี้แจ้งรับสีเทาได้นะคะ ค่ะพี่ๆคะผืนที่สามค่ะ เป็นสีเหลืองค่ะ เห็นไหมคะ ไหมเปลือกเขาจะมีเป็นปมๆขี้ไหมนะคะ พี่ๆคะขนาดหนึ่งคูณสองเมตรค่ะ อยู่ที่เก้าร้อยเก้าสิบบาทค่ะ จัดส่งฟรี พี่ๆท่านใดสนใจเอ่อรับสีเหลืองแจ้งรับได้ค่ะ ค่ะผืนที่สี่ค่ะพี่ๆค่ะจะเป็นโทนสีดำดำสนิทนะคะพี่ๆค่ะหนึ่งคูณสองเมตรค่ะ อยู่ที่เก้าร้อยเก้าสิบบาทจัดส่งฟรีค่ะ พี่ๆท่านใดสนใจนะคะ กดสีแจ้งรับสีดำได้เลยค่ะ ค่ะพี่ๆขาสีที่ห้าค่ะ เป็นสีชมพูชมพูหวานหวานค่ะพี่ๆขาหนึ่งคูณสองเมตรค่ะ ส่งที่เก้าร้อยเก้าสิบบาทจัดส่งฟรีค่ะ พี่ๆท่านใดสนใจนะคะ กดห้าแจ้งรับสีชมพูได้ค่ะ ผืนที่หกค่ะพี่ๆค่ะจะเป็นสีม่วงม่วงกะปิค่ะพี่ๆค่ะพี่ๆท่านใดนะคะ สนใจแจ้งรับสีม่วงกดหกแจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะหนึ่งคูณสองเมตรค่ะ อยู่ที่เก้าร้อยเก้าสิบบาทจัดส่งฟรีค่ะ ค่ะพี่ๆคะผืนที่เจ็ดค่ะ จะเป็นสีขาวงาช้างค่ะหนึ่งคูณสองเมตรค่ะ อยู่ที่เก้าร้อยเก้าสิบบาทจัดส่งฟรีค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดไม่สะดวกโอนนะคะ ทางเอ่อนภพรไหมสุรินทร์ค่ะ มีจัดส่งปลายทางให้ด้วยนะคะพี่ๆคะสำหรับพี่ๆท่านใดสนใจนะคะเดี๋ยวอ้วนจะทิ้งเบอร์ไว้ท้ายคลิปให้นะคะ ฝากพี่ๆทุกท่านกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไป เพื่อไม่ให้พี่ๆพลาด ขออภัยค่ะ เพื่อไม่ให้พี่ๆพลาดคลิปผ้าไหมงามๆจากช่องนภาพรทอมือไหมสุรินทร์นะคะ พี่ๆคะขอบคุณค่ะ